สวัสดีครับเบลครับ
สวัสดีค่ะซาร่าค่ะ
ก็วันนี้เราอยู่กันที่งาน Decommune SLUR x SOLITUDE is BLISS นะครับ
แต่วันนี้นะคะเรามีเซอร์ไพรส์นะคะกับ Marshall นะคะ
ใช่
สวัสดีครับแรปเจอร์ครับ Solitude กับ SLUR แน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคิวนะคะ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่งานคือแบบว่าสนุกคึกคักมาก ๆ ตั้งแต่แบบว่ามีพี่บอดี้การ์ดมาต้อนรับเราถึงข้างหน้าเลย แล้วก็ข้างในก็จะแบบว่ามีความร็อกมีความพังก์แต่ว่าบรรยากาศคือดีมาก ๆ
พุดดิ้งนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ ชอบกิจกรรมต่างๆ รู้สึกว่ากิจกรรมเยอะดีค่ะ เขาก็จะเหมือนเออทางแบรนด์เขาก็จะเตรียมกิจกรรมต่างๆ มาให้คนที่มาดูคอนเสิร์ตเล่นไปด้วย มีกิจกรรมแบบหาของต่างๆ หรือว่าฉีกโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ชื่อบอลลูนครับชอบบรรยากาศมากครับรู้สึกแบบโอ้โหแบบดูสนุกมากๆเลยแล้วก็แสงสีจัดเต็มมีแบบจอยักษ์ด้วยแบบสวยมากๆเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อปิงนะครับผม สปิงกี้ครับผม งานจัดที่ เดอะคอมมูนครับผม
ฝากถึงคนที่ไม่ได้มางานนี้หน่อยค่ะ
พลาดแล้วครับ พลาดจัด